วันนี้จะมาดูกันนะครับว่าเด็กมทรขอนแก่นอยากบอกอะไรกับแม่ในวันแม่ปีนี้ไปดูกัน สวัสดีครับน้องชื่ออะไร
ชื่อบอมครับ
ชื่อเจ้านายครับ
ชื่อครีมค่ะ
ใกล้จะถึงวันแม่แล้วมีอะไรอยากบอกแม่บ้าง
ขอเงินหน่อยครับแม่อาทิตย์นี้ตังค์หมดแล้วครับ
ปกติได้เงินเท่าไหร่
ได้อาทิตย์ละ1,500ครับ
หนูรักมีนะ
ไปเวซึ้งซะแล้วแสดงว่าไม่ได้กลับไปหาแม่หรือเปล่าปีนี้
ไม่ได้กลับหาแม่2 เดือนแล้วครับ
คนสุดท้ายว่าไงครับ
สุขสันต์วันแม่นะคะ รักแม่มากๆค่ะ
รักแม่แล้วมีผู้บ่าวหรือยังเนี่ย
มีค่ะ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไร
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ
ชื่อมุ้ยชื่อเตยค่ะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
อยากบอกอะไรกับแม่เนื่องในวันแม่
รักแม่นะคะ จะตั้งใจเรียนค่ะ
แม่หนูขอโทษนะ ที่บางทีหนูอาจจะดื้อบ้าง แต่หนูรักแม่นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูอีกสองคนดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก็รักแม่นะคะ ขอตังค์หน่อย
คุยกับแม่ทุกวันอยู่แล้วก็บอกว่ารักแม่นะคะ
ฝากวาร์ปกันทุกคนเลยครับ
chawisa.de ค่ะ
famuykeff ค่ะ
ty_oytt ค่ะ
film_orw_ ค่ะ
sata_0263 ครับ
weeraphat_nai ครับ
crexm_yyy19 ค่ะ
วัยรุ่นมีของ
เย้